ครับท่านผู้ว่ายังไงบ้างครับวิธี
ครับปราจีนบุรีตอนนี้เศรษฐกิจเติบโต
ยิ่งอยากจะเรียนในเบื้องต้นว่าของปราจีนบุรีเราเนี่ยนะเป็นจะบอกว่าโซนนี้ที่ใกล้เคียงและเป็นคู่แฝดมากที่สุดเนี่ยก็คือหนีไม่พ้นจังหวัดชลบุรีแต่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับถ้าเราออกมาจาก แถวรังสิตมาแถวนครนายกที่องครักษ์เนี่ยทำเลดีๆถนน304ตรงบริเวณบุรีหนีไม่พ้นปราจีนบุรีแล้วถ้าเข้ากรุงเทพก็จะมีแนวที่จะไปทำที่ทวายถ้าเป็นเส้นทางหนึ่งก็คือเส้น33เส้นสุวรรณเนี่ยจะเป็นถนน2เลนและติดปัญหาเรื่องอุทยานตรงนี้ทำเป็นอุโมงค์นะครับปราจีนบุรีกำลังทำถนนเส้นที่มาจาก304เนี่ยนะครับแทนที่จะเลี้ยวเข้ามาไปดูกตช2ขอไปดูจปทเนี่ยประมาณ 90,000 บาทต่อคนต่อปี นะครับก็ยังแรงงานที่ เมื่อเข้ามาลงทุนที่มหานครมาจากจังหวัดใกล้เคียงตอนเช้าเราอาจจะมีรถขับข้ามไปรับคนมีความเข้มแข็งนะครับได้ทำงานเป็นที่ไว้วางใจ บูรณะ
ผมมองเห็นการเติบโตของปราจีนบุรีตั้งแต่การสร้างท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง จนวันนี้ Eastern Seaboard ถูกพัฒนามาเป็นระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก พอเป็นระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกเนี่ย ภาพการ ความสมดุล ของอุตสาหกรรม ชุมชน ธุรกิจบริการ ปรากฏว่าอุตสาหกรรมมันถูกพัฒนาขึ้นไปเป็นพวก AI อยู่ 4-50 คน นะครับนอกนั้นใช้ระบบ Automation เป็น AI เข้าทำการผลิตทั้งหมดเลยเฟอร์นิเจอร์ที่นอนหมอนมุ้งพวกนี้จะไปได้หมดเลย
ซึ่งลดลงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จังหวัดปราจีนบุรีมีนิคมอุตสาหกรรม เขตอุตสาหกรรม และสวนอุตสาหกรรมจำนวนทั้งสิ้น 5 แห่ง
ของเราที่ไปรวม
และการพัฒนาฝีมือแรงงาน